ราณกาลได้สร้างหนังสือที่รวบรวมเคล็ดลับวิชาของตนขึ้นมีชื่อว่าคัมภีร์ลับจิ๋วโย จักรพรรดิมารในโบราณกาลเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินเขาได้รวบรวมเคล็ดลับวิชามาตลอดทั้งชีวิตไว้ในหนังสือเพื่อสืบทอดต่อไป คัมภีร์ลับจิ๋วโย หากได้หนังสือนั่นมาบำเพ็ญก็จะสามารถกลืนกินได้แม้กระทั่งฟ้าดิน ซึ่งในปัจจุบันหนังสือเล่มนี้ก็ตกอยู่ในมือของเขาผู้นี้ จักรพรรดิมารจั่วอี้ฟาน แต่ข่าวก็ได้หลุดลอดออกไปเพื่อหวังที่จะได้เคล็ดลับวิชานั่นมาครอบครองผู้บำเพ็ญธรรมแต่ละฝ่ายต่างบุกมาโจมตียอดเขาเทียนหมัว
แย่แล้วครับท่านอาจารย์ค่ายป้องกันแตกแล้วศัตรูกำลังจะบุกมาถึงที่นี่
เจ้าเฉิงศิษย์ผู้สืบทอดของจั่วอี้ฟาน
อีกไม่นานจักรพรรดิมารจะ
กลัวทำไมล่ะ ต่อให้เจ็ดจักรพรรดิมารร่วมมือกันมันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ไม่นึกเลยว่าพวกเขาจะทำลายค่ายคนของข้ามาได้อย่างง่ายดาย จักรพรรดิมารส่งคัมภีร์ลับมาซะ พวกปลาซิวปลาสร้อยกล้าดียังไงมาท้าทายข้า
ทุกคนระวังมันเข้ามาแล้ว
จักรพรรดิมารจั่วอีฟานยอมจำนนเสียเถอะ มาจนได้นะ เจ็ดจักรพรรดิ ส่งคัมภีร์ลับจิ๋วโย่มาซะแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ตาแก่จักรพรรดิกระบี่ข้าเป็นถึงหัวหน้าของแปดจักรพรรดิผู้ได้รับการยอมรับจากแดนศักดิ์สิทธิ์ต่อให้เจ็ดจักรพรรดิอย่างพวกเจ้าร่วมมือกันมันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า เฮ้อ แล้วอย่างไรล่ะตอนนี้เจ้าเป็นศัตรูของทั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจ้าคิดว่าในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้จะไม่มีผู้แข็งแกร่งคนอื่นอีกแล้วหรือ ตัวอีฟาน ข้าผู้นี้เป็นตัวแทนมาเก็บมรดกจากจักรพรรดิมารโบราณเอง
แย่แล้วครับท่านอาจารย์นั่นเมธีที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนศักดิ์สิทธิ์
จะผู้ผดุงธรรมหรือเมธีก็แค่พวกคนชั้นต่ำที่เห็นแก่ประโยชน์
ท่านอาจารย์ผู้รู้สถานการณ์ถือเป็นยอดบุรุษยอมจำนนเสียเถอะ
เจ้าเฉิง นี่เจ้าเป็นคนปล่อยข่าวและทำลายเขตอาคมของข้างั้นหรือทำไมกันล่ะข้าอุตส่าห์เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่ยังเด็กรักเจ้าเหมือนกับลูกตัวเองแท้ๆทำไมเจ้าถึงหักหลังข้าล่ะ
ท่านอาจารย์ถึงแม้ท่านจะดีต่อข้าสักแค่ไหนแต่หลังจากที่ท่านได้คัมภีร์ลับจิ๋วโย่มาแล้วท่านก็ไม่ควรจะเก็บไว้ฝึกคนเดียวนะปฏิบัติตัวทำอย่างกับข้าเป็นโจรแม้สักหน้าเดียวท่านก็ไม่ให้ข้าดู
ไม่นึกเลยว่าบุญคุณที่เลี้ยงดูเจ้าจนเติบใหญ่จะแพ้กับเคล็ดลับวิชาพันนี้
ขอแค่ตนคิดว่าถูกต่อให้ถูกสังคมประณามก็ต้องถูกไม่ใช่หรือ ก็นั่นน่ะเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์สอนข้ามาเองนี่
เจ้าเฉิงนะเจ้าเฉิงเดิมทีข้าตั้งใจจะถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาทั้งหมดให้กับเจ้าอยู่แล้วแท้ๆแต่เจ้ากลับใจร้อนถึงเพียงนี้ <laughs> พูดได้ดีนี่ วันนี้ต่อให้ข้าต้องทำลายคัมภีร์ลับจิ๋วโย่นี้ข้าก็จะไม่มีวันให้ใครได้มันไปหรอก
อย่าแล้วมันกำลังจะเปิดตัวเอง
นี่คือข้าในตอนนี้เหรอ นึกไม่ถึงเลยว่าข้าที่เป็นถึงจักรพรรดิมารแต่กลับต้องมาใช้ร่างกายของหนุ่มน้อยผู้นี้ นั่นใครน่ะ ไปหัวไป ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วยจัวฟาน จัวฟานช่วยข้าด้วย เขาคือ น่าจะเป็นคนรู้จักของเจ้านี่ตอนมีชีวิตสินะ ไม่เลวความสามารถพลังลมปราณระดับสองพอจะเอามาใช้ประโยชน์ได้นิดหน่อยแล้วนะ นั่นเจ้าจะทำอะไรนะนี่เจ้าไม่ใช่จัวฟานเจ้าเป็นใครนะ ถูกต้องข้าไม่ใช่จัวฟานข้าคือจักรพรรดิมารจัวอี้ฟาน คัมภีร์ลับจิ๋วโย่วิชามารสลายวิญญาณ วิชามารสลายวิญญาณเป็นเคล็ดลับวิชาสูงสุดของคัมภีร์ลับจิ๋วโย่มันสามารถดึงเอาพลังของผู้อื่นมาเป็นของตนเองได้แต่พลังนั้นจะต่อต้านกับร่างกายของผู้ใช้ดังนั้นจำเป็นต้องแปรเปลี่ยนพลังนั้นให้เป็นพลังมารเสียก่อนจึงจะสามารถดูดซับได้ทั้งหมด ใช่ ฟ้าสว่างแล้วหรือ นึกไม่ถึงเลยว่าการดูดซับพลังปราณระดับสองจะต้องใช้เวลาถึง1 คืน เฮ้ยจักรพรรดิกระบี่เจ้าเฉิงฝากไว้ก่อนเถอะไว้ข้ากลับดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมื่อไหร่เมื่อนั้นคือวันตายของพวกเจ้า การพัฒนาของสังขารนี้จากระดับทั่วไปก้าวกระโดดไปยังพื้นฐานระดับ5คาดว่าคงใช้เวลาไม่นานข้าก็สามารถกลับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้แล้ว มีคนงั้นหรือ เจ้าสกุลฉุนเจ้าคนทรยศเจ้าทำเกินไปแล้วนะ ผางเหยียนหัวหน้าองครักษ์สกุลหลัว
หัวหน้าผางในฐานะที่ทำงานร่วมกันมาหลายปีข้าขอเตือนเจ้าไว้อย่างนะจงทำตามที่ข้าบอกเสียเถิด
สุนเจ๋อพ่อบ้านสกุลหลัว
พ่อบ้านศูนย์ฝ่ามือมังกรหวนเป็นวิทยายุทธเทพของสกุลหลัวที่สืบทอดต่อๆกันมา ต่อให้ตายข้าก็ไม่มีวันยกมันให้กับพวกเจ้าหรอกเฮ้ยพี่สาวอย่าห้ามข้านะข้าจะเป็นคนจัดการกับไอ้คนทรยศนั่นเอง
อ๋อสกุลหลัวที่ต้องมาตกอับที่แท้ก็มีหมอนหมันไส้นี่เอง โจรป่าสกุลหลัว นี่แค้นของเจ้านี่งั้นหรือ ปัญหาวงตระกูลของสามัญชนไม่เกี่ยวอะไรกับข้าซะหน่อย อะไรกันเนี่ย นี่ข้าฝึกจนธาตุไฟแตกงั้นเหรอ วิชามาสลายวิญญาณธาตุไฟแตกตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะ ที่ข้าทำมามันต้องสูญเปล่าหรือว่าสังขารนี่มันจะบำเพ็ญไม่ได้กัน ไอ้เจ้านี่มันจะไร้ประโยชน์เกินไปแล้วนะ หัวใจการหายใจปกติลมปราณการเดินพลังปกติน่าแปลกทุกอย่างก็ปกติดีนี่ ปัญหาอยู่ที่ไหนกันแน่นะ หรือว่า จริงด้วยแค่เห็นหน้าของคุณหนูสกุลหลัวความเจ็บปวดทั้งหมดก็จะหายไป กลับกันถ้าหนีห่างจากนางไปแล้วก็เจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง นี่คือมารทางใจ สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรนั้นหากปล่อยปละละเลยมารทางใจไม่นานธาตุไฟก็คงจะแตก ก่อนอื่นต้องหลอมรวมความทรงจำของเจ้านี่เสียก่อนดูเหมือนว่าจะมีมารทางใจอะไรบางอย่างสินะ
พ่อของเจ้าสละชีวิตเพื่อตระกูลหลัวพวกข้าจะไม่มีวันให้เจ้าต้องลำบากแน่จากนี้ไปบ้านสกุลหลัวก็คือบ้านของเจ้านะ ห้ามรังแกเสี่ยวฟานนะ โถ คุณหนูก็แค่คนรับใช้เอง เอาให้ลักพางสอนวิทยายุทธข้าเถอะข้าอยากทำหน้าที่ปกป้องดูแลบ้านหลังนี้
เสียงมึงแหลมมาก ร่างกายเจ้าอ่อนแอเกินไปจะเป็นองครักษ์ก็ยังเร็วเกินไปหน่อยนะข้าจะสอนเคล็ดลับวิชาพื้นฐานให้กับเจ้าก่อนละกัน
ข้าจะพยายามให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นข้าก็จะสามารถปกป้องคุณหนูสกุลหลัวได้
โอ้มึงพากอย่างนี้คนฟังจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
โจรป่าบุกมาแล้วพวกโจรป่า ปกป้องคุณนายน้อยกับคุณหนู ฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือ ตะกาสกุลหลัวตายแล้วส่งคัมภีร์มาซะ เสี่ยวฟานอดทนไว้นะ
คุณหนู พานายน้อยหนีไปเร็วเข้า จั่วฟานแค้นที่ตัวเองแข็งแกร่งไม่พอ จั่วฟานไม่สามารถปกป้องสกุลหลัวได้ อย่างนี้นี่เองเขาตั้งใจที่จะปกป้องสกุลหลัวสินะเขาตั้งใจที่จะปกป้องคุณหนูดังนั้นถ้าข้าปฏิเสธมารทางใจก็จะทำงาน เจ็บใจนักทำไมต้องเป็นมารทางใจประเภทนี้ด้วยถ้าเป็นแบบนี้ข้าก็ต้องเป็นขี้ข้าไปตลอดชีวิตเลยนะสิ น้อย อย่างน้อยให้ข้าไปฆ่าคนก็ยังจะดีกว่าซะอีกข้าที่เป็นถึงจักรพรรดิมารหัวหน้าของ8จักรพรรดิกับโดนสกุลสามัญชนเล็กๆนี่ขวางเอาไว้เนี่ยนะโอ้ย เฮ้ย นั่นใครนะออกมา กองหนุนพวกเราหรือเป็นไปไม่ได้หรอกขอรับมันเร็วเกินไป เฮ้ย คุณหนู วิทยายุทธแห่งเทพเล่มเดียวเองให้พวกมันไปเถอะ เดี๋ยวข้าจะชดใช้ให้เจ้าใหม่อีกเล่มก็ได้
จั่วฟานข้าก็นึกว่าแต่เจ้าจะ
ข้าดวงแข็งน่ะเลยรอดมาได้ โจรป่าพวกนี้ต่ำสุดก็อยู่พื้นฐานระดับ6แล้วนะ
<laughs> ข้าก็นึกว่าใครพูดจาสสามหาวไปได้แค่เจ้าเป็นขี้ข้าให้กับสกุลหลัวมาหลายสิบปีเจ้าคิดว่าเจ้าจะทำอย่างนั้นได้หรือ
พ่อบ้านนั่นมีพลังลมปราณระดับ6ด้วยความสามารถของข้าในตอนนี้หากปะทะกันก็ตายสถานเดียว
ไอ้เจ้านี่
เฮ้ยเจ้านี่นี่มันสมองไม่ดีตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ดูสิเด็กนี่กลัวจนไม่รู้พูดอะไรออกมาเลยนะ ก่อนหน้านี้น่าจะหาหมอมารักษาเขาหน่อยนะ
พวกเราเดินมาสุดทางแล้วไม่ต้องเอาชีวิตไปทิ้งหรอก ต้องหาวิธีทลายวงล้อม
จั่วฟานหยุดพร่ำเพรื่อสิทีรีบมาทางนี้เร็วเข้า <laughs> คุณหนูก็ยังคงเป็นคุณหนูเหมือนเคยแม้แต่คนรับใช้ที่บ้าไปแล้วก็ยังจะอยากช่วยเขาอีก พ่อบ้านสุนแม้แต่คนบ้าเจ้าก็ไม่เว้นหรือ ฆ่าคนรอบตัวนางไปทีละคนจนกว่านางจะส่งฝ่ามือมังกรหวนมา เจ้าอ้วนลงมือ ครับ
พื้นฐานระดับ7สูงกว่าข้า2ระดับน่าจะจัดการได้แล้วนะ
จ้า
แต่ว่ามีโอกาสแค่หนเดียว
ตายซะ
ไม่จริงนะ ไม่วิ่งตอนนี้จะให้ข้าวิ่งตอนไหนกันล่ะ ชิ ข้าจะต้องปกป้องชีวิตของสองคนนี้ ยุ่งยากชะมัด เอ๊ะ
เจ้านั่นหนีไปแล้วนะตามมันไป เดี๋ยวก็ช่วยข้าด้วย <laughs> ช่วยข้าก่อน หยุดพวกมันเอาไว้ถ่วงเวลาให้คุณนายน้อยกับคุณหนูซะ รับทราบ เจ้าเด็กนั่นกล้าทำงานของข้าเสียอย่างนั้นหรืออย่าให้ข้าจับได้นะไว้ข้าจับแกได้เมื่อไหร่ข้าจะจับแกถลกหนังออกมาให้ดู ปล่อยข้าจะทิ้งพวกนั้นไว้ไม่ได้ข้าต้องกลับไปช่วยพวกเขา เจ้าคนรับใช้จั่วฟานปล่อยพี่สาวของข้าเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย พวกเราต้องรีบกลับไปช่วยเขาจะให้องครักษ์เอาชีวิตมาทิ้งแทนเราไม่ได้ เจ้ากลับไปแล้วจะช่วยอะไรได้ล่ะ ถ้าเจ้ากลับไปเจ้าจะโค่นโจรป่าพวกนั้นได้ไหม ไปเถอะศัตรูจะบุกมาถึงที่นี่อยู่แล้วยังจะมีเวลามาทำตัวเป็นลูกคุณหนูอีกนะ เจ้าคนรับใช้เจ้ากล้าดียังไงมาพูดกับเจ้านายของเจ้าเยี่ยงนี้ล่ะฮะ ขอโทษพี่สาวของข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าหนู เจ้าเชื่อไหมว่าข้าสามารถตีก้นเจ้าให้ลายตอนนี้ได้เลยนะ กล้าเหรอเจ้าคนรับใช้ เอ๊ะ จั่วฟานเจ้าบังอาจเกินไปแล้ว อย่างมากข้าก็แค่ตีก้นเจ้านี่แต่ถ้าพวกเจ้าไม่วิ่งไปอีกแล้วก็คนที่ตามมาจะเอาชีวิตของพวกเจ้าแน่ จริงสิแถวนี้มีที่ซ่อนตัวที่ไหนหรือเปล่า เอ๊ะ ในรัศมี100 หลี่นี้เป็นไร่นาทั้งหมดไม่มีที่ให้ซ่อนตัวหรอกด้านตะวันตกของเขาเฮยเฝิงมีป่าหมอกอยู่ที่หนึ่งน้อยคนนักที่จะไปที่นั่นต่อให้เป็นโจรป่าของเขาเฮยเฝิงก็ใช่ว่าจะรู้จักที่นั่นดี ดีละงั้นไปที่นั่นกันเถอะ อุ้มน้องชายของเจ้าและนำทางซะ ฝากไว้ก่อนเถอะไว้ปลอดภัยเมื่อไหร่ดูสิข้าจะสั่งสอนเจ้าให้ยับเลย นี่คือป่าหมอกมีหมอกปกคลุมตลอดปีคนที่เข้าไปยากที่จะออกมา พ่อข้าเล่าว่าผู้นำของเขาเฮยเฝิงมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้พ่อข้าแต่ว่าที่ผ่านมา10 ปีเราก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันไม่รู้ทำไมครั้งนี้พวกโจรป่าถึงบุกมาโจมตีบ้านของข้า <laughs> สถานที่ดีเลยนะเนี่ยเฮ้ จั่วฟานเจ้าพานายน้อยเข้าป่าไปเถอะเดี๋ยวข้าจะขวางพวกโจรป่านั้นไว้เองขอปฏิเสธไอ้เจ้านี่ข้าไม่คุ้นทางแถวนี้น่ะถ้าเจ้าไม่อยู่ข้ากับเจ้าหนูนี่ก็หนีไปไม่พ้นถ้าเจ้าไปข้าก็จะบีบคอเจ้าหนูนี่ให้ตายที่นี่แหละ ไอ้เจ้าบ้า พวกเจ้าตายไม่เป็นไรแต่อย่าลากข้าเข้าไปตายด้วย มันไม่คุ้มเสีย พวกเราจะกำจัดพ่อบ้านซุนที่นี่ เจ้าว่าอย่างไรล่ะ จั่วฟานเจ้าบ้าไปแล้วหรือแค่เจ้าเนี่ยนะพ่อบ้านซุนมีพลังลมปราณระดับ6ส่วนข้าก็มีพลังลมปราณระดับ3หัวหน้าองครักษ์มีพลังลมปราณแค่ถึงระดับ4เจ้าคนรับใช้ที่รู้จักแต่การขี้โม้เอ้ย ต่อให้ข้ากับหัวหน้าผางร่วมมือกันเราก็สู้เขาไม่ได้แต่คนที่ยังใช้พลังลมปราณไม่ได้อย่างเจ้าจะทำอะไรได้ล่ะ ข้าทำอะไรได้เหรอ ไอ้พวกปลาซิวปลาสร้อยน่ะมันไม่มีสิทธิ์อะไรในสายตาของข้าหรอก ยังไงตอนนี้เจ้าก็ต้องฟังข้าและลองเสี่ยงดูไม่อย่างนั้นก็ต้องถูกพวกนั้นตามข้าจนได้ ว่าอย่างไรคุณหนูลองเสี่ยงดูหน่อยไหมล่ะ ในขณะที่พวกนั้นยังมาไม่ถึงเอาศิลาทิพย์ที่ติดตัวมาทั้งหมดมาให้ข้าความหวังสุดท้ายของสกุลหลัวอยู่ในมือของท่านแล้ว หน่อย นี่นะเอาไป นี่คือสมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวข้าแล้วถ้าเจ้ากล้าหลอกข้าแล้วก็ข้าจะกลายเป็นผีแล้วกลับมาหักคอเจ้าแน่ เจ้าไม่ผิดหวังแน่รอข้าอยู่ที่นี่แหละ ค่ะเจ้าคนรับใช้นี่บังอาจจริงๆพี่สาวพี่จะต้องสั่งสอนมันให้ยับเลยนะ วินไฮเจ้าคนรับใช้นี่ถึงแม้จะสามหาวกับพวกเราแต่ก็คอยช่วยพวกเรามาตลอดนะดีกว่าพวกหน้าวายหลังหลอกเยอะเลยเราต้องสำนึกในบุญคุณของเขานะ ไม่รู้ว่าเจ้านั่นไปเจอเรื่องอะไรมา ตะวันออกมังกรเขียวตะวันตกพยัคฆ์ขาวทิศใต้หงแดงทิศเหนือเต่าดำ ตรงกลางกิเลนเหินนภาพุ่งทะยานทะลุเมฆา ที่นี่เป็นวงแหวนธรรมชาติขนาดใหญ่เชียวละแต่น่าเสียดายที่ไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องนี้แหละนะแต่ว่าในเมื่อข้ามาถึงที่นี่แล้วข้าจะเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นหุบเขาเทียนหมัวแหล่งที่สอง ประตูนรกทั้งเก้าจงเปิดออกความชั่วร้ายทั้งสี่ทิศจงเข้ามา จงเปิดออก พี่สาวด้วยสิ หมอกหายไปแล้ว เฮ้ย หัวฟานเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะเจ้าเป็นคนทำหรือ ก็แค่ค่ายกลทมินน่ะมีอะไรให้ตกใจหรือ ตามข้ามาข้าจะสอนคาถาค่ายกลทมินให้กับเจ้าพอพ่อบ้านซุนมาถึงเจ้าก็ใช้วงแหวนเวทจัดการพวกเขาซะ อะไรนะนั่นคือค่ายกลเหรอ ค่ายกลเป็นของที่ล้ำค่ายิ่งกว่าพลังหรือวิทยายุทธบนโลกนี้เสียอีกแผนผังค่ายกลทั่วไปก็เป็นวิชาลับที่ไม่เปิดเผยของเหล่าสกุลชื่อดังแผนผังค่ายกลระดับหนึ่งมีค่าถึงแสนศิลาทิพย์และหาไม่ได้ง่ายๆด้วยซ้ำ เขาเป็นแค่คนรับใช้เองนะทำไมถึงสามารถสร้างค่ายกลขึ้นมาได้ล่ะ จั่วฟานทำไมเจ้าถึงข้าสร้างได้อย่างไรตอนนี้ไม่สำคัญ ข้าสร้างค่ายกลไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ข้าจะสอนคาถาให้กับเจ้าที่เหลือก็รอพวกมันมาลนหาที่ตายเอ๊ะ พ่อบ้านศูนย์พวกมันเข้าไปในป่าหมอกแล้ว ไอ้สกุลสถุนทางที่ดีเจ้าฆ่าข้าตอนนี้เลยซะไม่อย่างนั้นวันหน้าข้าจะกลับมาฆ่าเจ้าเพื่อเป็นการล้างแค้นแน่ หัวหน้าผาง ไว้ข้าได้ของเมื่อไหร่ข้าจะสงเคราะห์เจ้าเอง พวกมันรู้จักที่ซ่อนดีนี่ในป่าหมอกแม้กระทั่งพวกข้าก็ไม่รู้ทาง
หัวหน้าผาง เจ้าทำตัวให้ดีล่ะด้วยนิสัยของคุณหนูคงไม่ทิ้งเจ้าไว้แน่ ทุยไอ้สกุลสถุนเอ้ยเจ้าอย่าได้คิดเอาข้ามาขู่คุณหนู พ่อบ้านศูนย์มีคนนอนอยู่ใต้ต้นไม้ คนที่ข้าจะอ้วนนี่
พ่อบ้านศูนย์ข้ารอเจ้ามานานแล้วนะ
จัวฟานมายืนอยู่ตรงหน้าข้าแบบนี้เจ้ากล้าดีอย่างไรนะฮะ ฉีกมันให้เป็นชิ้นๆซะ ครับ <laughs> ตายซะ
พี่น้องสกุลหลัว
เอ๊ะ ช้าก่อน <laughs> จัวฟานเล่ห์เหลี่ยมเจ้านี่ไม่ธรรมดาเลยนะ หลายปีมานี้ข้ามองเจ้าผิดไปจริงๆ
พ่อบ้านศูนย์พวกเรามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยดีไหมล่ะ
แลกเปลี่ยนอะไรหรือ
ข้าส่งพี่น้องสกุลหลัวให้เจ้า เจ้าหางานดีๆให้ข้า
ว่าไงนะ เจ้าทำอย่างนี้ทำไม สกุลหลัวดูแลเจ้าดีไม่ใช่หรือ
<laughs> แล้วทำไมท่านถึงหักหลังสกุลหลัวล่ะสกุลหลัวมีสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับท่านมากกว่าข้าอีกไม่ใช่หรือ
ไอ้เจ้านี่
มนุษย์ต่างอยู่เพื่อตนเองตอนนี้สกุลหลัวพ่ายแล้วแค่ข้าคนเดียวน่ะแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก ใช้ชีวิตของสองพี่น้องมาแลกกับอนาคตของตัวเองก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือ จะลนหาที่ตายให้กับตัวเองทำไมกันล่ะ ที่ซ่อนตัวของทั้งสองอยู่อีกด้านของปลายเชือก แต่ว่าในระหว่างทางมีทางแยกมีแต่ข้าที่รู้ทางไป
ใช้เชือกในการจำทางที่จะออกมาเป็นความคิดที่ดี อีกทั้งยังทำส่วนอื่นแยกเพื่อไม่ให้ถูกติดตาม แต่ว่าดันเชื่อใจคนผิดไป <laughs> ได้ ตามที่เจ้าว่านำทางได้เลย แต่เจ้าอย่าตกติกเชียวล่ะ
พ่อบ้านศูนย์ข้าน่ะเป็นคนซื่อสัตย์นะ
เฮ้ยถ้าเจ้าพูดก่อนหน้านี้ข้าก็เชื่อ ตอนนี้ไม่เชื่อ <laughs> นำทางเถอะ จั่วฟานเจ้ามันไอ้คนทรยศไอ้คนเห็นแก่ตัว พวกข้าอุตส่าห์ไว้ใจเจ้าแต่ทำไมเจ้าถึงกับหักหลังพวกข้า เจ้าก็ด้วยไอ้สกุลสถุนเลยพวกเจ้าไม่ตายดีแน่ รีบเดินเร็วเข้า หน่อย หยุดทำไมล่ะ ถึงแล้วหรือ
พ่อบ้านศูนย์ข้าส่งพวกเจ้าถึงที่แล้วนะทางไปยมโลกนะ พวกเจ้าไปเองเถอะ
ฮะ แก อะไรเนี่ย แล้วเข้ารีบกลับไปทางเดิม
พ่อบ้านศูนย์แย่แล้วเชือกแดงที่เอาไว้ตอนนี้มันขาดไปหมดแล้ว เจ้าสกุลผางก็หายไปแล้วด้วย
หน่อย นี่ไอ้เวรเอ้ย ไอ้หนู สะพานที่ข้าเคยผ่านยังมากกว่าทางที่เจ้าเคยเดินเลย อย่าคิดว่าป่าหมอกแค่นี้จะขังข้าไว้ได้ ไว้ข้าออกไปได้เมื่อไหร่จะทีแกเป็นชิ้นๆแล้วคอยดู
<laughs> เจ้าไม่มีโอกาสแบบนั้นแล้วล่ะ
อะไรเนี่ยป่าหมอกเปลี่ยนเป็นสีแดงละ ระวังตัวไว้มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เอ๊ะ คนหายไปหมดเลยอะไรกันเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่านี่จะเป็นค่ายกล
พวกเขาถูกค่ายกลลวงตาไว้แล้วหัวหน้าผางก็ออกมาได้แล้วด้วยต่อไปจะทำอย่างไรต่อหรือ คุณหนู ขั้นตอนสุดท้ายขึ้นอยู่กับตัวเจ้า นี่เจ้าจะทำอะไรน่ะอย่าขยับ ทำตามที่ข้าบอกรวบรวมสมาธิไว้ นี่คือ พลังน่าทึ่งอะไรเช่นนี้ ฆ่าพวกมันซะ โอ้ นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
ไอ้สารเลวเอ้ย จัวฟาน นี่เจ้าเป็นใครกันนะ
ไปถามโยมบาลในนรกเถอะ ธุรีต่อธุรีพสุธาต่อพสุธา มารทมินจิ๋วโย่ฟังคำสั่งข้าจงกลับมา
ไอ้
ค่ายกลเสียการควบคุมงั้นเหรอ วิชามารสลายวิญญาณ เยอะพื้นฐานระดับ7พื้นฐานระดับ8พื้นฐานระดับ9พื้นฐานระดับสูงสุด <laughs> พลังมารมารทมินที่ได้มาถูกดูดซับเกือบหมดแล้ว แต่การได้ทะลุขีดจำกัดในตอนนี้ก็ยิ่งมีคุณค่าต่อความสำเร็จในวันหน้า พลังลมปราณ การทะลุทะลวงพลังลมปราณในครั้งนี้เทียบกับเมื่อก่อนแล้วลมปราณตอนนี้ดีกว่ามาก อีกทั้งพลังที่เก็บไว้ในตานเถียนก็มีมากกว่ายอดฝีมือพลังลมปราณอย่างน้อยก็3 เท่า <laughs> ตอนนี้ข้าได้พลังลมปราณมาแล้วควรฝึกวิทยายุทธบ้างละ จั่วฟานเมื่อกี้เจ้าไปไหนมาน่ะทำไมค่ายกลอยู่ๆก็เสียการควบคุมไปล่ะ
อ๋อ อาจจะเพราะศิลาทิพย์น้อยเกินไปค่ายกลก็เลยไม่สมบูรณ์น่ะจึงเสียการควบคุม เมื่อกี้ข้าไปดูว่าพวกพ่อบ้านซุนตายกันหมดหรือยัง ยินดีด้วยไม่มีใครเหลือรอดเลยสักคน เฮ้ย
ก่อนหน้านี้ข้าด่วนตัดสินไปไม่รู้ว่าเจ้ากำลังหลอกล่อศัตรูอยู่ข้าพูดจาว่าร้ายเจ้าไปทำให้เจ้าเสื่อมเสีย สายโจฟานเจ้าจะด่าจะตีข้ายังไงก็เชิญเลยต่อให้เด็ดหัวข้าตอนนี้ข้าก็เต็มใจ
เจ้าสกุลผางนี่เป็นคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์เสียจริง หากเจ้าเฉิงมีความซื่อสัตย์อย่างหัวหน้าผางสักครึ่งหนึ่งข้าก็คงไม่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ หัวหน้าผาง ท่านเป็นถึงหัวหน้าองครักษ์ข้าแค่คนรับใช้ตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่กล้ารับการเคารพแบบนี้จากท่านหรอก อีกอย่างครั้งนี้ที่สามารถจัดการพ่อบ้านสกุลสุนได้ก็เป็นเพราะค่ายกลของคุณหนูนะ
เอ๊ะ คุณหนูใช้ค่ายกลได้ด้วยหรือคุณหนูทำได้จริงหรือเปล่าน่ะ
จริงแท้แน่นอนข้ารับประกันได้
ใช่แล้วล่ะ
สุดยอดสวรรค์คุ้มครองสกุลหลัวแล้วคุณหนูใช้ค่ายกลได้แถมยังมีพี่โจฟานคอยช่วย การฟื้นฟูสกุลหลัวอยู่ใกล้แค่เอื้อม
ตอนนี้ไม่มีพวกของพ่อบ้านซุนมาข่มขู่แล้วคุณหนูมีแผนอย่างไรต่อหรือ
แต่เดิมพวกเราตั้งใจที่จะพาคุณหนูขออาศัยที่บ้านสกุล